วัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง JAIJAI หนึ่งหนึ่งสองห้า นะครับ วันนี้ทำตามสัญญานะครับ เราจะมาแจกรหัส Speed Drifter นะครับ มา เออส่วนรหัสนะครับ อยู่ในคลิปเหมือนเดิม แล้วผมทำมันยากด้วย เพราะว่าผมไม่ได้แจกรหัส Speed Drift บ่อยๆนะครับ อาจจะได้สักเดือนหนึ่งแจกครั้งหนึ่งอะไรประมาณนี้ ดูกันครับกระเป๋า ดูแฟชั่นกันสักหน่อยก็แล้วกัน ก็เรียกว่าเยอะเอาเรื่องนะ มาดูเซตก็มีประมาณนี้ครับ ก็ถือว่าค่อนข้างจะมีเยอะอ่ะนี่สุ่มได้ด้วย มีเยอะพอสมควรครับ ไอ ดี นี้ปั้นมาเป็นเดือน อ่า ปีกเป็นประมาณนี้ครับ อันนี้ก็สุ่มได้เหมือนกัน ของครบรอบสามปีนะครับ ก็นี่บลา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  จะเป็นประมาณนี้ครับ ก็จะมีของที่สุ่มอะไรเหลือๆอยู่นะครับ ไปลองสุ่มก็ได้แล้วแต่จะใช้เลย ใช้ตามสบายนะครับ ผมไม่เกี่ยวนะ อ่า นี่ อ่า แรงครับ แรงอยู่ที่ Diamond B นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาไต่กันต่อ เดี๋ยวรีวิวเสร็จก่อนแล้วกัน เรียกว่ารหัสอยู่ในคลิป ก็นี่รับไปสักหน่อยก็แล้วกัน มารับของไป รหัสนะครับ ผมจะเขียนไว้ว่าบนก็คือ username ส่วนล่างคือ password นะครับ ซึ่ง username ไม่ใช่ชื่อ ไอ ดี นี่นะครับ ไม่ใช่ อย่าคิดแต่ลอง <laughs> มา มาดูที่สุ่มกันนิดนึงครับ อ่า นี้ก็ได้ถาวรนะครับ ตอนแรกจะคิดว่าจะเก็บถาวร น่าจะช้าไปหน่อย ก็เลย เออ เท่านี้ก็พอ อ่า อะไรมานี้นะครับ สุ่มเล่นสักหน่อยสักทีก็แล้วกัน อ่า ได้สกินถาวรมา โอเค ถือว่าดี ถือว่าดี แล้วก็จะมีที่ดูที่สุ่มโอเค รถอันนี้ก็ไม่ได้สุ่มนะครับ เก็บเอาไว้ มา เดี๋ยวเราไปลงแรงก่อน ลืมไป ให้ดูลงรถก่อนดีกว่า รถนะครับมีไอเนี้ยเช่ามานิดหนึ่ง แล้วก็มีนี้เก้าสิบห้าวันนะครับ มีนี้หกวัน แล้วก็เออนี้ถาวร ถาวร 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 ประมาณนี้ครับ ก็ไปทำ quest อะไรรับ รับคันอื่นก็ได้นะครับ ไปทำทำ quest ก็ได้ ว่าตอนนี้มีกิจกรรมครบรอบสามปีครับ ก็เป็นพวก เอ่อ แฟชั่นอะไรพวกนี้ก็มี รถถาวรตัวนี้ก็มีนะครับ คาร์ดบี ต้องรอรับวันที่ ยี่สิบ มกราคม ก็นี่ครับ ตราครบรอบสามปี อ่า มา เราไปลงแรงค์กันต่อสักหน่อยดีกว่า ส่วนใครได้รหัสรายงานตัวด้วยนะครับ ส่วนสัตว์เลี้ยงก็มีแค่เพนกวินสองตัวนะ เพราะเหมือนจะไม่มีกิจกรรมให้สุ่มสัตว์เลี้ยงดีๆเลย ก็เลยไม่ได้สุ่มครับ มีคูปอง อยู่ เจ็ดพัน ก็ถือว่าเยอะเอาเรื่อง มา ใส่ยาวๆครับ คลิปสักสิบนาทีไปเลย รหัสผมจะให้เนียนๆนะครับ ห้ามสคริปต์นะครับ ห้ามสคริปต์ เพราะผมตั้งไว้เสี้ยววิ ไม่ได้ตั้งไว้แบบหนึ่งวิสองวิสามวินะครับ ฉะนั้นไม่มีทางที่เลื่อนแล้วจะเจอครับ และมันจะตัวเล็กด้วย อ่า มาตาตะกี้บั๊กครับ เข้าไม่ได้ มา มาดูกัน เออ แล้วเหมือนสิงสนามตอนนี้ครับ เหมือนจะมีโปรอยู่ด้วยนะครับเนี่ย สิงสนามอันดับหนึ่งอ่ะ หลายด่านมาก แล้วสิงสนามรูปแบบใหม่มัน ไม่ว่าดีแค่ไปเล่นตาหนึ่ง มันก็บันทึกกันไปที่หนึ่งได้เลย ฉะนั้นถ้าเขาใช้โปรเล่นทีเดียวก็อาจจะมาที่หนึ่งได้ทันที ทำให้อาจจะจากการจับโปรได้ง่ายขึ้นนะครับ มา แล้วก็อีกประมาณหกวันในซีซั่นนะครับ เอ้ยว่าจะแจกไปก่อน แล้วก็แจกทุกเดือนนะครับ เดือนละ ไอ ดี Speed Drift เนี่ย มันต้องใช้เวลาปั้นครับ ถ้าให้ผมแจกแบบ อาทิตย์ครั้งแบบ Speed Drift แบบเนี้ย ไม่สิ ถ้าให้ผมแจก หนึ่งอ่ะ หนึ่งสัปดาห์ หนึ่ง ไอ ดี แบบ Blox Fruits เนี่ย มันจะไม่ได้ครับ เพราะ Speed Drift จะปั้นยากกว่า ต้องใช้เวลา อ่า ไป Let's go ตอนแรกกะว่าจะให้แรงเยอะกว่านี้นะ แต่คิดว่าขี้เกียจ เอาที่นี่ก็พอแล้วแหละ เพื่อเดี๋ยวคนมาเล่นแล้วมันจะไม่ไหว เอา โอ้ยโอ้ยโอ้ย อ่า น่าจะเข้าที่สองครับ อ๋อเดี๋ยวคลิปหน้าน่าจะเป็นรีวิว Speed Pass ซีซั่นสิบหกนะครับ ผมไปเช็คข้อมูลมาแล้วก็ตรงตามที่ spoil ครั้งที่แล้วไว้นะ มาสวัสดีสักตาครับ ก่อนจะจากกันไป ก็ผมจะนับเวลาครับว่า ไอ ดี เนี้ยใช้เวลาเท่าไหร่ ผมว่าอย่างน้อยตั้งครึ่งชั่วโมงแหละ เพราะผมซ่อนค่อนข้างจะเนียน แล้วก็คลิปค่อนข้างจะยาว แล้วก็รหัสผมมาแป๊บเดียวด้วย บอกเลยว่า ถ้าไม่ดูแบบ slow motion แบบกด หนึ่งจุดห้า วิ ไม่ใช่ หนึ่งจุดห้า เอ็กซ์ ทั้งคลิปนี่คือไม่น่าจะรอดครับ ผมแนะนำให้ slow ทั้งคลิปเลยนะ เพราะผมก็อาจจะแบบเอารหัสไปข้างหน้า เอา username ข้างหลังก็ได้ครับ ใครจะไปรู้ มาดาดเหี่ยวได้เปรียบแบบแท่นบูทเยอะ เลเวลที่สามสิบเอ็ด ก็ทำใบขับขี่ขั้นสูงเรียบร้อยแล้วนะครับไปทำไมรู้สึกคุ้นคุ้นคุ้นใช่คนตายแล้วหรือเปล่าวะโอ้โหโอ้โหโอ้อ๋อสำหรับวันนี้ทำขอรหัสนะผมไม่ให้แน่ๆ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไร ใครได้ก็ถือว่าโชคดีไปนะครับ ผมไม่มีการล็อกนะ คือใครเร็วกว่าตาดีกว่า แม่กอคลิปก็ได้ ฉะนั้นไม่ต้องมาขอทันนะครับ เพราะผมหลังๆผมว่าจะไม่ตอบละอือหือ ยากเอาเรื่อง เขาตามมาแบบติดๆนะเนี่ย แล้วถ้าผมอัดคลิปมันก็จะแหลกนิดๆด้วยประเด็น ถ้าไม่อัดไต่แรงปกติมันง่ายกว่านี้ครับ อันนี้มันอาจจะมีแหลกเล็กน้อย โอเค เป็นประมาณนี้ครับ ส่วนถ้าใครผมปรับปรุงตรงไหนนะครับ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิป แล้วก็ถ้าใครอยากรู้ผมจะแจกตอนไหนเวลาไหน ผมจะ spoil ใน Discord ครับ Discord jtni Kingdom และช่องในสังกัดและ เอฟ ซี นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description ด้านล่างก็เข้าไปได้นะครับ หรือใครอยากติดต่ออยากจะท้าหนึ่งหนึ่งอะไรก็ได้ เออมาเถอะ ไปละ สวัสดีครับ